ครับสวัสดีครับเจอกันช่วงช่วงค่ำๆนะครับกับทางร้านวิเชียรเชียงกงของเรานะครับ วันนี้ก็มีรถคุณเจ้าปู่เข้ามานะครับช่วงค่ำๆนะครับ
เจ้าคุณ
เดี๋ยวก็จะพามาชมด้านๆข้างๆดูนะครับว่าสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับรถเจ้าคุณปู่หกล้อหัวยาวนะครับ ว่าตัวนี้เครื่องรุ่นไหนนะครับตัวนี้เสื้อเพลาตัวไหนบ้างนะครับ ครับตัวนี้ก็คานหน้าก็จะเป็นของเดิมๆ ที เอ็กซ์ หัวยาวเลยนะครับผมตัวนี้ คานหน้าเดิมๆยังไม่กว้างนะครับ ตัวนี้จะลงเป็นยางเก้าร้อยขอบยี่สิบนะครับยางหน้าพอใช้ได้นะครับ ก็ไม่ถือว่าสวยและไม่ถือว่าขี้เหร่นะครับยางหน้า ด้านนี้นะครับ เก้าร้อยขอบยี่สิบนะครับ สภาพคัสซี โอเคใช้ได้ครับ
เจ้าคุณปู่รุ่นนี้ได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคค่ะ
นี่ครับสภาพ
ไม้ด้านข้าง ก็ไม่ถือว่าขี้เหร่ไม่ถือว่าสวย ถูกตานิดนึง
นี่ครับตัวนี้ ตัวนี้ก็จะลงเป็นมี slow ด้วยนะครับตัวนี้จะเป็น slow อินเตอร์สี่ speed นะครับรถเจ้าคุณปู่คันนี้ครับ อินเตอร์สี่ speed แล้วนะครับ หรือว่าลูกค้าท่านใดสนใจเราก็ยกแยกได้หมดนะครับสำหรับรถเจ้าคุณปู่คันนี้นะครับติดต่อสอบถามกับทางร้านของเราเข้ามาได้เลยนะครับ ตามที่เราลงเบอร์โทรไว้นะครับอยู่หน้าจอนะครับผม
สนใจถ้าสนใจสโลก็แยกได้มั้ย
แยกได้โซโล่แยกได้เสือเพาแยกได้หมด ตัวนี้ก็จะเสื้อเพาก็จะเป็นเสื้อเพายีสูสองร้อยนะครับ ตัวนี้ยีสูสองร้อยเสื้อเพาสวยๆเลยนะครับ
สภาพยางหลังงามๆ
แมนงามสภาพหลังอย่างสวยงามๆครับตัวนี้
นะคะ
นะครับ นี่ครับพวกช่วงเผาข้างช่วงยางนะครับตัวนี้น็อตล้อแปดตัวนะครับ
ยางเก้าร้อยขอบยี่สิบสวยๆเลยนะคะคันนี้
นี่ครับสภาพไม้ สภาพพื้นนะครับ รถเจ้าคุณปู่นะครับรถคันนี้จอดนานนะครับรถคันนี้จอดประมาณ อ่าประมาณหนึ่งปีนะครับรถคันนี้ นี่นะครับสภาพ ทะเบียนก็มีนะครับตัวนี้ขาดเกินสามปีนะครับ ทีมงานเรากำลังประกอบเพลาข้างจะทดสอบรถเจ้าคุณปู่คันนี้นะครับว่าจะขับได้หรือเครื่องติดได้หรือไม่ได้นะครับตัวนี้ นะครับทีมงานของทางร้านของเรา
นี่นะคะนครบาล
นครบาลป้องเขียวนะครับ นี่นะครับยางด้านหลังนะครับ ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับ นะครับกำลังประกอบเพลาข้างกำลังจะทดสอบรถดูนะครับ ว่าจะขับได้หรือไม่ได้นะครับ ว่าเครื่องจะดีหรือไม่ดีนะครับรถเจ้าคุณปู่คันนี้นะครับ
มาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยครับ เข้ามาช่วงเย็นนะครับ นี่ครับถังน้ำมัน ตัวนี้ก็จะเป็นแอร์ธรรมชาตินะครับรถเจ้าคุณปู่นะครับแอร์ธรรมชาตินะครับรถคันนี้
พวงมาลัยธรรมดาบ่มันเพราะว่า
อ่าตัวนี้จะลงเป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับ ธรรมดาไม่ใช่ power ยางหน้า ด้านนี้เก้าร้อยขอบยี่สิบนะครับก็โอเคพอใช้ได้นะครับ อ่ะเปิดอีกแล้ว นี่ครับสภาพเครื่องตัวนี้ก็อ่าจะลงเป็น อี เอช เจ็ดร้อย นะครับ เครื่องหกสูบ Hino อี เอช เจ็ดร้อย เกียร์ก็เป็นของ Hino เดิมๆเลยนะครับเกียร์ของ อี เอช เจ็ดร้อย นะครับ ตัวนี้ เจ้าของว่าเครื่องรับประกันแน่นเปี้ยครับตัวนี้เครื่องสวยสภาพกิ๊กเลยครับเจ้าของรถบอกว่าอย่างนั้นนะ แต่เราก็กำลังจะทดสอบดูนะครับ ว่าจะใช่เหมือนกับเจ้าของรถพูดไหมนะครับรถคันนี้ เดี๋ยว กันชนหน้าก็มีนะครับพอดีเราแยกออกนะครับพอดีเราทำการ ลากจูงมานะครับเราก็ต้องได้ปลดกันชนหน้าออกตัวนี้
ลากจูงมา เดี๋ยวมา ดูว่าเครื่องจะติดหรือไม่ติดนะคะ
ครับเดี๋ยวเราก็จะพามาทดสอบเครื่อง Hino อี เอช เจ็ดร้อย นะครับกับรถหัวยาวคันนี้นะครับว่าจะติดหรือไม่ติดนะครับผมมาชมเครื่อง แล้วก็จะสตาร์ทให้ดูเลยนะครับ อ่าสตาร์ทมึงดู ยกขึ้นยกขึ้น ว่างด้วย ว่าง กี่ซื้อๆนะ อ่าโอเคเลย อ่า เร่งวะ อ่าสตาร์ทเลย อ่าทีเดียวติดชึ่งเลยนะครับเครื่อง Hino อี เอช เจ็ดร้อย ตัวนี้นะครับ ถือว่าจอดนานประมาณสองปีนะครับ รถคันนี้ครับเครื่องติดง่ายเลยนะครับ อ่าเปิดนั่นไอ้บ้างไง พี่อายวะ พวงมาลัยธรรมดานะครับตัวนี้ไม่ใช่ power นะ เปิดยากว่ะ โมมี่ เกียร์เลย เรื่องเมืองน้ำดำครับเรื่องเมืองน้ำดำ
ครับครับ
นาที่แหล่เลยวะเมืองนากันนะ
ตากแดดตากแดด
ตามเลยครับ ปิดเลยปิดลงเลย ถือว่าเครื่องผ่านเลยนะครับตัวนี้ ไม่มีอายไม่มีควนนะครับเครื่องแน่นเปี้ยเลยขนาดจอดนานประมาณสองปีนะครับรถคันนี้ อืมยกแยกได้หมดนะครับกันชนหน้าก็อยู่ ด้านหลังกระบะนะครับพอดีเราลากจูงมานะครับเราก็เลยปลดกันชนหน้าออกมันถึงจะลากจูงง่ายนะครับตัวนี้ ตอนนี้ก็จะทดสอบถอยดูนะครับ อ่าทดสอบระบบเบรกดูนะครับตัวนี้ ถอยถอยถอย โอ้เกียร์ฮิโน่เด้
จอดนานถือว่าติดถือว่าใช้ได้นะคะ นำไปใช้งานได้เลยนะคะรถเจ้าคุณปู่คันนี้ นึกว่าจะไม่ติด ก็ ใช้งานได้ค่ะ
ครับก็ขอจบคลิปคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับจะไม่ได้พลาดคลิปรถบัสสวยๆหรือรถหกล้อหัวยาวหรืออะไรเครื่องตัวไหนก็สอบถามมาทางกับทางร้านวิเชียรกงของเราได้นะครับครับสวัสดีครับ